การรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ประธานในพิธี และเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
ค่ะและดิฉันพันเอกหญิงระวีแจ่มจำรัสรองโฆษกกอง
ควบคู่ไปกับการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ เอกราช อธิปไตย และบูรณภาพแห่งอาณาเขต ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด และผู้บริหารกรมนส่วนกลาง เข้าร่วมประชุมรับมอบนโยบายในครั้งนี้
การแถลงผลงานประจำปีของกอรมนในปีนี้นะคะก็ถือเป็นโอกาสอันดีค่ะที่ทำให้ดิฉันเองนะคะได้มาพบกับทุกๆท่านในวันนี้ค่ะแล้วก็ได้ทราบถึงผลงานที่ผ่านมาด้วยว่ากอรมนนั้นมีส่วนช่วยในเรื่องไหนบ้างแล้วก็เป็นตัวหลักในเรื่องไหนบ้างซึ่งก็จะเป็นการทำงานร่วมกับรัฐบาลที่จะเป็นมีประสิทธิภาพต่อไปอย่างมากในอนาคตนะคะก็จริงๆแล้วมีหลายนโยบายมากๆที่สำหรับรัฐบาลเองก็เป็นวาระแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาเสพติดนะคะหรือว่าเป็นในเรื่องของปัญหาไซเบอร์ต่างๆที่ตอนนี้ก็มีผลกระทบต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างมากค่ะก็เราก็ต้องร่วมมือกันทุกทุกฝ่ายนะคะอย่างปีนี้เองก็จะได้เห็นได้ชัดว่าก็เกิดปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นปัญหาของน้ำท่วมเองซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าก็ต้องใช้ความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนจริงๆนะคะก็ ภาวะ global warming ค่ะที่เปลี่ยนแปลงไปน้ำท่วมมากขึ้นมีดินโคลนถล่มเกิดขึ้นนะคะในหลายๆจังหวัดซึ่งเราก็ต้องขอความช่วยเหลือจากทุกฝ่ายจริงๆแล้วก็ที่ผ่านมานั้นก็ต้องขอขอบคุณนะคะกรมนด้วยที่ support เรื่องนี้อย่างเต็มที่ทำให้พี่น้องประชาชนได้ มีผลกระทบที่น้อยลงนะคะกว่าที่ควรจะเป็นได้เยอะมากค่ะ อันนี้เองค่ะในฐานะของผอ.กรมนนะคะก็จะมอบภารกิจสำคัญเพิ่มเติมนะคะให้กับกรมนสำหรับปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ด้านแรกค่ะจะเป็นด้านของความมั่นคงทางทรัพยากรแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะในปีนี้อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะว่าประชาชนประสบภัยพิบัติต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็น ในภาคเหนือหกจังหวัดแล้วก็ภาคใต้ด้วยเอ้ยภาคเหนือเก้าจังหวัดนะคะแล้วก็ภาคใต้อีกหกจังหวัดก็ถือว่านำความเสียหายให้พี่น้องประชาชนแล้วก็กับเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างมากนะคะเราก็ต้องมีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็อีกไม่นานแน่นอนเราต้องรับมือกับเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ก็มาแน่ๆนะคะตอนนี้ก็มีบ้างแล้วแล้วก็เราก็ต้องมีการขอความร่วมมือกับ ประเทศเพื่อนบ้านด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือจากทุกฝ่ายค่ะดังนั้นนะคะก็ขอให้กรมน ภาคนะคะแล้วก็จังหวัดร่วมเป็นด่านหน้านะคะในการช่วย เคลื่อนที่เร็วในการช่วยเหลือกรณีภัยพิบัติแล้วก็ป้องกันเฝ้าระวังการลักลอบการตัดไม้การเผาป่าเผาพื้นที่เกษตรและที่จะก่อให้เกิดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะรวมไปถึงการเป็นหน่วยร่วมในการเฝ้าระวังการลักลอบกำจัดหรือฝังกลบ กากอุตสาหกรรมนะคะหรือของเสียที่เป็นอันตรายอย่างจริงจังเรื่องนี้ก็ขอให้ปฏิบัติอย่างเข้มข้นค่ะรัฐบาลเองก็เลือกก็คุยในเรื่องของการเผานะคะสินค้าเกษตรต่างๆที่จะทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า อันนี้เราก็มีมาตรการจากรัฐบาลเองก็เข้มข้นเช่นกันค่ะ เรื่องต่อไปเรื่องที่สองค่ะด้านของความมั่นคงทางสังคมค่ะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นความมั่นคงที่ จะต้องส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันนะคะของพี่น้องประชาชนแล้วก็ขอมอบหมายให้กอรมนให้ความสำคัญกับสามเรื่องหลักๆดังนี้นะคะเรื่องแรกเลยที่บอกว่าเป็นวาระแห่งชาตินั่นก็คือปัญหาของยาเสพติดค่ะขอให้กอรมนนะคะร่วมมือกับปปสค่ะตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองในการดำเนินงานตั้งแต่การ ตัดต้นตอของยาเสพติดนะคะด้วยการสกัดกั้นแล้วก็ตัดเส้นทางการลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาในประเทศค่ะการปราบปรามแล้วก็ยึดทรัพย์ผู้ค้าอย่างเด็ดขาดนะคะแล้วก็ค้นหาผู้เสพในชุมชนเพื่อเข้ากระบวนการบำบัดรักษาค่ะตัวดิฉันได้มีโอกาสลงพื้นที่นะคะได้เห็นจังหวัดที่อย่างร้อยเอ็ดเองนะคะที่มีทางทหารก็เข้าไปช่วยกันในการบำบัดยาเสพติดดิฉันได้เห็นจากหน้าตาของพี่น้องประชาชนนะคะการที่เขาได้บำบัดเนี่ย เอ่อเขามีความภูมิใจที่มีพอทหารเข้าไปช่วยมีมี เขาเรียกว่ามีข้อปฏิบัติที่นับหนึ่งสองสามซ้ายหันขวาหันคือเขาบำบัดไม่พอเขาได้ character ความมั่นคง character ของความมั่นใจที่ตัวของ ทหารเองไปฝึก เขามีความรู้สึกว่ามันน่าภูมิใจออกมาแล้วดูเท่ขึ้นดูมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นอันนี้ก็คือเห็นจากส่วนตัวนะคะแล้วก็วิเคราะห์ได้ว่าถ้าเราช่วยกันแบบนี้สร้าง boost energy ของความมั่นใจแล้วก็ ให้ความมั่นใจว่าหลังจากบำบัดออกมาสังคมยอมรับกลับเข้าไปในสังคมและเขายังสามารถมีอาชีพที่จะทำงานต่อได้เรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะที่จะขอให้ทางกอรมนก็ต้องช่วยกันจัดการนะคะฝึกอบรมอาชีพให้ให้กับผู้ที่บำบัดจากยาเสพติดออกไปแล้วไม่ใช่ออกไปเฉยๆพอเข้าวงจรที่ไม่มีงานทำมีความทุกข์ในจิตใจก็กลับเข้าไปในวงจรของยาเสพติดใหม่อันนี้ก็ขอให้เน้นย้ำว่าให้ช่วยกันว่าหลังจากที่คลีนจากยาเสพติดแล้วยังมีทางที่จะไปต่อมีการสร้างอาชีพให้เกิดขึ้นอันนี้ก็ขอให้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำค่ะเพื่อจะไม่ให้เขากลับเข้าสู่วงจรของยาเสพติดอีกค่ะ เรื่องที่สองค่ะจะเป็นเรื่องของการป้องกันแล้วก็ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาตินะคะแล้วก็รับมือกับอาชญากรรมออนไลน์ต่างๆค่ะซึ่งตอนนี้ก็มีเทคนิคมากมายในการที่จะหลอกพี่น้องประชาชนนะคะก็ขอให้ทางกอรมนค่ะบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะร่วมเป็นหน่วยปฏิบัติการในการ ของการป้องกันแล้วก็ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเด็ดขาดค่ะ เรื่องที่สามค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนอย่างมากเช่นกัน ก็คือหนี้นอกระบบค่ะ ก็ขอให้กอรมนนะคะ ร่วมมือกับฝ่ายปกครองค่ะ แล้วก็ร่วมลงพื้นที่การไกล่เกลี่ย แล้วก็แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหานี้ค่ะ ส่วนหนี้ที่อยู่ในระบบนะคะ รัฐบาลก็มีเรื่องของนโยบายอยู่แล้วที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนสามารถฟื้นขึ้นมาได้นะคะ อันนี้ก็เพิ่งประกาศนโยบายไปด้วยค่ะ ก็จะประกอบกัน เรื่องที่สามค่ะ จะเป็นการแก้ปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ซึ่งกอรมนภาคสี่ส่วนหน้านะคะ มีบทบาทสำคัญมาตลอด โดยเฉพาะงานข่าวกรองค่ะ งานมวลชนที่เจ้าหน้าที่กอรมนไปรณรงค์ปลูกฝังสำหรับชุมชน ก็ขอให้ขอให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ค่ะ สร้างเอกภาพในการทำงานกับหน่วยงานในพื้นที่นะคะ ซึ่งมีจำนวนมากเพื่อเพิ่มประสิทธิผลให้กอรมนภาคสี่ส่วนหน้า ทั้งนี้นะคะ ก็ขอมอบให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ท่านภูมิธรรมนะคะ กำกับแล้วก็ปฏิบัติภารกิจดังกล่าวอย่างใกล้ชิดค่ะ เรื่องที่สี่ค่ะ ก็เป็นเรื่องของการพัฒนาประสิทธิภาพขององค์กรค่ะ ปัญหาด้านความมั่นคงในปัจจุบันนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันก็คือมีความซับซ้อนมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ต้องขอให้รูปแบบภัยคุกคามที่เกิดขึ้นในด้านของเทคโนโลยี ก็เป็นเครื่องมือก่อเหตุนะคะ ก็ขอให้กอรมนค่ะ จึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาองค์กร ระบบการทำงานที่ต้องทันสมัยเรื่องของเทคโนโลยี ก็ขอให้เน้นย้ำตรงนี้เพื่อให้ปรับตัวทันกับโลกนะคะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่ราชการที่ทันสมัยเป็นระบบดิจิทัลมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตรวจสอบได้ค่ะ และโครงสร้างของกอรมนนะคะจำนวนกำนวนพลนะคะต้องกระทัดรัดคล่องตัวนะคะ สามารถ ปรับตัวได้ง่ายนะคะ สายการบังคับบัญชาก็ต้องสั้นลงนะคะ การทำงานต้องมีเป้าหมาย นอกจากมีเป้าหมายแล้วก็ต้องมีตัวชี้วัดผลที่ชัดเจนให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็บุคลากรที่มีความสามารถก็ต้องได้รับความเจริญก้าวหน้า ได้รับการ support ต่อไปในอนาคตค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ เป็นผู้ว่าที่ทำหน้าที่เป็น ซี อี โอ นะคะ ในบทบาทของผอผอรมนจังหวัด โดยมีรองผอรมนจังหวัดเป็นผู้ช่วยนะคะ ก็ขอให้ผอกรมนจังหวัดบูรณาการกำลังของกอรมน เข้ากับส่วนงานหลักที่รับผิดชอบในพื้นที่นะคะ เพื่อขับเคลื่อนงานของความมั่นคงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ แล้วก็รวมทั้งอย่าลืมที่จะติดตามผลงาน แล้วก็ปฏิบัติการผลงานการปฏิบัติของกอรมนเองนะคะ จังหวัดที่มีผลงานให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ผ่านมาที่ทำงานกันอย่างหนัก แล้วก็ทำงานกันแบบบูรณาการนะคะ ก็ขอให้พัฒนาจุดนี้ต่อไป แล้วก็พัฒนาเข้าสู่ระบบดิจิทัลมากขึ้น เพื่อให้เข้ากับโลกทั้งใบนะคะ ที่ตอนนี้กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเช่นกันค่ะ โอกาสนี้เองค่ะ ดิฉันก็ขออนุญาตอวยพรทุกท่านนะคะ ให้ปีใหม่นี้ค่ะ เป็นอย่างที่รัฐบาลพูดไว้นะคะ เป็นปีแห่งโอกาสนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ในองค์กรกันเองมีมีการให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ support ซึ่งกันและกัน เพราะว่าจริงแล้วประเทศจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ ต้องอาศัยความสามัคคีของทุกๆฝ่ายนะคะ เพื่อที่จะเห็นประชาชนมีความสุข ประเทศชาติมีความสุขนะคะ เราก็จะทำหน้าที่ของแต่ละคนอย่างเต็มที่ ก็ขอทุกท่านมีแรงกายแรงใจในการช่วยกันนะคะ ดูแลปกป้องประเทศของเราประชาชน พี่น้องประชาชน สถาบันของพระมหากษัตริย์นะคะ ก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่สดใส ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ แล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมทำงานกันอย่างใกล้ชิดทุกๆภาคส่วนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำงานกันแบบบูรณาการมากยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งพอมันผ่านผู้สูงอายุและค่อนข้างเยอะครับ เราก็เลยมุ่งเน้นแนวคิดก็คือการเปลี่ยนภาระเป็นพลังมีกระเป๋าที่จะมอบให้นายกด้วยเดี๋ยวให้น้องๆมอบให้เป็นแบบเอ่อเป็นผลิตภัณฑ์ผ้ามือก็คือการทำกองทุนสวัสดิการชุมชนแล้วไปต่อยอดมาการทำธุรกิจก็คือการที่กองทุนสวัสดิการชุมชนลงทุนแล้วก็ผลกำไรครับเยาวชนในการจัดการจัดกิจกรรมต่างๆให้น้องๆเยาวชนได้นำเสนอว่าผลงานกิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับ
เรียนรู้ตัดหญ้าพลังงานไฟฟ้าค่ะ ค่ะ โรงเรียนวัดทุ่งหมูมีเครื่องตัดหญ้าสองแบบก็คือแบบสายสะพายและแบบเดินตาม ซึ่งการใช้งานต้องแบกและเดินตามเครื่องตัดหญ้าทำให้การใช้งาน
อันนี้ใครครับ เดี๋ยวเชิญมอบของครับมีของที่ระลึกมอบให้นะครับ อันนี้ก็เป็น
การ เปลี่ยนแนว โดยใช้ต่อยอดจากโครงการ ทวัดบุรีโมเดลโดยผมเองเนี่ยในฐานะสร้างอาชีพ โดยที่ในส่วนของมิติการฟื้นฟูเนี่ยเราใช้หลักของกอ แกโดยไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการที่เราขอผ่านกระบวนการ มินิสัญลักษณ์เนี่ยโดยตรงไม่ได้ส่งไปโดยที่ไหนซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นว่า น่าจะขยายต่อว่ามินิสัญลักษณ์เนี่ย
ครับสำหรับจังหวัดขอนแก่นนะฮะมีการบริหารจัดการน้ำนอกจากเราจะมีแผนบริหารจัดการน้ำของจังหวัดแล้วกลไกเครื่องมือสำคัญที่เราใช้บัญชีเพราะน้ำที่หยดลงคลอง นะครับทีนี้นะฮะก็ใช้เงินไปประมาณสักสองล้านซึ่งก็ บางทีพี่น้องประชาชนมีแผนคือหมู่สี่ แล้วเฉลี่ยเนี่ยสามปีฝายทั้งหมดก็จะได้ให้ค่าตอบแทน
เพื่อก่อสร้าง นี้นะครับ ตามที่รัฐบาลนะครับได้ยกระดับความเสียหายเศรษฐกิจให้เป็นวาระแห่งชาตินะครับ โดยในปีหน้าจะ เพิ่มงานครับ ก็ในนี้จากนั้นก็จะมีการจัดตั้ง อำเภอสองหน้าครับให้รับผิดชอบพื้นที่ สิบแปด จังหวัดชายแดนภาคเหนือครับ
ครับกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี ขออนุญาตนำเรียนภารกิจของกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าในการขับเคลื่อนงานในสถานศึกษาโดยการนำหลักอุปกะธรรมนูญหมู่บ้านเก้าดีมาใช้ครับ และทำให้หมู่บ้านมีสันติสุขมีความมั่นคงยั่งยืนโดยใช้หลักการมือบนครับหลักการมือบนคือเป็นผู้ให้ครับท่านครับเน้น
ผู้รับรองรับการข้อมูลของอสชเขตตอนใต้ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลการเสริมสร้างภาคอสชจต ปคสชจตเป็นหน่วยทดลองของกองในการรองรับการจัดอบรมภารกิจในการดูแลพื้นที่แทนกำลังทหารในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเราได้ทำการฝึก สองภาคโดยฝึกภาคที่ตั้งและฝึกภาคสนาม
นะครับ โดยมีหัวข้อที่สำคัญคือการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อให้ได้รับรู้รับทราบในทั่วประเทศครับสำหรับในรูปแบบของทางด้านเอกสารครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมี คิว อาร์ Code ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ครับ แล้วก็เชิญชมครับประมาณ สิบถึงสามสิบ วินาทีครับ